วันที่ สิบเอ็ด กันยาเป็นวันที่ฉันจำมันได้ดี วันที่ฉันมีน้ำตาไอ้คำว่ารักก็คงไม่มีแค่อยากจะกลับไปทำให้ดีเพราะฉันไม่ลืมเธอไปสักทีแค่อยากจะทักไปบอกคิดถึงแต่เธอไม่ติดหรือเธอไม่ซีนะอ่า It's okay ถ้าเธอจะไม่กลับมา baby girl it's okay ถึงแม้ฉันมีน้ำตา baby girl it's okay แต่ฉันยังรอให้เธอกลับมาก็เพราะเธอน่ะคือ my man ฉันเองก็รู้ช่วงแรกๆฉันทำไม่ดี ฉันทำให้เธอนั้นต้องเสียใจโอกาสครั้งใหม่มันคงไม่มีทำได้แค่เพียงอวยพรให้เธอเจอกับรักดีๆผู้ชายคนใหม่ของเธอก็ช่วยดูแลแฟนเก่าของผมไม่ทีนะ ยังใส่เธอไว้ในทุกเพลงที่ทำมาฉันนั่งเศร้าและเปิด beat เขียนถึงเธอเป็นพันบาร์ถ้าเธอมีเรื่องเศร้าขอให้เธอนั้นทักมา
แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอมีความสุขผู้ชายคนนี้ผมบอกลา
อยากบอกว่า I love you ถึงแม้รู้มันไม่ถูก
แค่อยากให้ฟังและขอให้เธอได้กลับมาฉันคิดถึงเธอทุกครั้งในตอนที่เมาและตอนที่หลับตา
ใจฉันยังเป็นเธออยู่มันคิดถึงตอนเราจูบ
ฉันรู้ว่ามันไม่ดีตอนปล่อยเธอจากไปและยังคงขอให้มีความสุขไม่ว่าเธอนั้นจะกอดใคร I swear to God ให้เธอนั้นปลอดภัย ตอนหนาวจนแทบจะช็อกตัวเธอนั้นไปกอดใคร ทบทวนตัวเองในบล็อกมีคำถามไม่บอกไปพอกลับมาคิดดูใหม่อีกทีฉันเองไม่กล้าไปบอกใครเธอดีทุกอย่างทั้งหน้าตาและทรงผมถ้าผมรูปหล่อแบบเขาคนแบบเธอก็คงสน แต่ผมไม่กล้าขอขอโอกาสอีกสักคนก็เลยมาแรปไว้อยู่บน beat ว่าเธอจะฟังนะเพลงของผม yeah. คือตอนนี้ผมไม่โอเค ผมยัง lonely ยังคิดถึงเธอทุกคืนมันไม่ลืมเลย no way และนี่เธอทำอะไร เธอจะอยู่กับใคร ผมก็ยังอวยพรตลอดให้เธอคนนี้ปลอดภัย คิดถึงเธอจนฉันมาแต่งเป็นเพลง yeah. รักที่เธอนะให้ฉันไม่ได้มองว่ามันเป็นเกม ถึงแม้เธอจะมองฉันไม่แค่ก็เพียงเด็กเวรแค่อยากให้เธอรับรู้เอาไว้เด็กเวรคนนี้ก็มีแต่เอง yeah.
อยากบอกว่า I love you ถึงแม้รู้มันไม่ถูก
แค่อยากให้ฟังและขอให้เธอได้กลับมาฉันคิดถึงเธอทุกครั้งในตอนที่เมาและตอนที่หลับตา
ใจฉันยังเป็นเธออยู่มันคิดถึงตอนเราจูบ
ฉันรู้ว่ามันไม่ดีตอนปล่อยเธอจากไปและยังคงขอให้มีความสุขไม่ว่าเธอนั้นจะกอดใคร Yeah.